สายรักสายเลือด Ep ที่สี่และ Ep ที่ห้า หลังจากที่ใหญ่ได้ปะทะกับอูจนได้รับบาดเจ็บและทั้งสองคนตกลงกันเรื่องพินัยกรรม เพื่อแลกตัวกับมนมีนาซึ่งเป็นลูกสาวของอู จึงทำให้ใหญ่นั้นต้องได้รับบาดเจ็บเมื่อเขากลับมาถึงที่บ้าน และมนมีนาได้เห็นแผลบนหัวของใหญ่ ซึ่งทำให้เธอนั้นอดทำแผลให้กับใหญ่ไม่ได้ แม้ว่าตัวของใหญ่จะปฏิเสธว่าแผลมันเล็กนิดเดียวเอง และใหญ่ได้ถามถึงมนมีนาเรื่องที่เธอไปที่โรงพยาบาล มนมีนาจึงเล่าให้ฟังว่าเธอไปหาพี่ชาย พี่ชายของเธอทำงานที่โรงพยาบาลนั้น และเธอไม่ได้บอกเรื่องแผนการของเธอกับใหญ่ ใหญ่จึงแกล้งถามถึงน้าดวงใจว่าเป็นคนเลี้ยงเธอมาตั้งแต่เล็กๆใช่ไหม และถามเกี่ยวกับพ่อของเธอ ซึ่งมนมีนาไม่เคยรู้จักพ่อของเธอมาก่อน รู้แต่ว่าพ่อนั้นได้ทิ้งเธอไปตั้งแต่เธอเด็กๆ เธอมองว่าพ่อของเธอเป็นคนเห็นแก่ตัว โดยที่ใหญ่ไม่ได้บอกให้มนมีนาได้รู้ ว่าเขาได้ตามสืบจนรู้ว่านายอูเป็นพ่อของมนมีนานั่นเอง และในวันต่อมา ขณะที่เนตรกำลังดูแลปรเมศที่กำลังเมาไม้อยู่ทุกวัน ใหญ่จึงได้เห็นที่ข้อมือของเนตร แล้วเห็นว่าสร้อยข้อมือของเธอมีจี้รูปดอกไม้เป็นสีเหลือง เนตรจึงถามกับใหญ่ว่าใหญ่จะทำอะไรเธอ ใหญ่บอกว่าเขาก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าคนอย่างเนตรจะเสแสร้งเรื่องมนมีนาได้อีกนานแค่ไหน ทำให้เนตรนั้นรู้สึกตกใจสิ่งที่ใหญ่พูด ในคืนนั้นหลังจากที่ใหญ่กลับมาที่ห้อง มนมีนาก็ได้ทำแผลให้ใหญ่เช่นเคย ซึ่งใหญ่เองก็ได้เห็นสร้อยที่คอของมนมีนาว่าเป็นรูปดอกไม้สีเหลือง และเป็นจี้ลักษณะเดียวกันกับที่ข้อมือของเนตร ใหญ่จึงบอกกับมนมีนาว่าเขาคิดว่าเนตรจำมนมีนาได้แต่ไม่ยอมบอกเธอ ซึ่งมนมีนาก็ตกใจเป็นอย่างมาก จนเอาหน้าไปใกล้กับใหญ่ แล้วถามว่าคุณหมายความว่ายังไง ใหญ่ที่เข้าใกล้กับมนมีนาขณะนั้น เขาจึงไม่ได้พูดอะไรต่อ มนมีนาจึงถอยหน้าออกห่าง ใหญ่บอกว่าสร้อยที่มนมีนาใส่มันเป็นรูปดอกไม้ เป็นลักษณะเดียวกันกับเนตรที่ใส่เหมือนกัน จึงทำให้มนมีนาเริ่มมั่นใจว่าเนตรนั้นจำเธอได้แน่นอน แต่แค่ไม่พูดอะไรออกมาเท่านั้น ส่วนเรื่องพินัยกรรมที่อูกับใหญ่ได้ตกลงกันไว้นั้น แต่อูกลับไม่ทำตามแผน เขาไปเจอกับเล็กเพื่อขอความช่วยเหลือจากเล็ก ตัวของเขานั้นรู้ว่าพินัยกรรมที่เล็กตามหานั้นมันอยู่ที่ไหน แต่เขานั้นไม่ให้เล็กเด็ดขาด จนกว่าเล็กจะช่วยเขาจัดการกับใหญ่ ซึ่งเล็กถึงต้องคิดหนัก เพราะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะต้องจัดการกับใหญ่ หลังจากใหญ่ได้เห็นภาพวงจรปิดจากประตูหน้าบ้าน ได้เห็นอูพยายามมาแอบมองมนมีนาว่าเธออยู่ดีหรือเปล่า และจะถูกใหญ่ทำร้ายอะไรบ้างไหม ใหญ่จึงคิดแผนให้อูเจอกับมนมีนาสักครั้ง เขาจึงบอกคนสนิทเขาไปว่า ถ้าเกิดไอ้อูมันอยากเจอลูกสาวมันนัก เขาก็จะให้เจอ หลังจากนั้นใหญ่ก็ได้เข้าไปในที่ประชุม เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าปรเมศต้องการจะสร้างเล้าใหม่แทนโรงพยาบาล ซึ่งก็ไม่มีใครคัดค้าน เพราะว่าใหญ่เป็นผู้ดูแลโครงการนี้เอง จนทำให้ใหญ่ต้องมีปากเสียงกับเล็ก ใหญ่จึงได้โอกาสดูถูกเล็กว่า น้ำหน้าอย่างเล็กทำอะไรเขาไม่ได้หรอก เกิดมากี่ชาติก็ไม่มีวันเอาชนะเขาได้ จึงทำให้เล็กไม่พอใจอย่างมาก คอยดูเถอะเขาจะเอาชนะใหญ่ให้ได้ จึงทำให้เล็กต้องตัดสินใจร่วมมือกับอู เพื่อจัดการกับใหญ่และเอาพินัยกรรมกลับมา หลังจากนั้นแผนของใหญ่ที่ต้องการให้อูมาเจอกับมนมีนาก็เริ่มต้นขึ้น โดยที่ใหญ่ได้จัดการฉากให้มนมีนาไปเอาของที่รถ และมนมีนาได้หยิบกุญแจรถและเดินข้ามถนนไป ขณะนั้นเองก็มีรถวิ่งมาพอดี รถวิ่งเร็วพุ่งเข้าหามนมีนา อูที่เขาสะกดรอยตามมนมีนาอยู่ ได้เห็นเข้าเขาจึงตะโกนเรียกมนมีนา เขาได้ช่วยเธอเอาไว้ มนมีนาได้เจอพ่อของเธอเป็นครั้งแรก แต่เธอก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร รู้แต่ว่าเขามาช่วยเหลือเธอ งานนี้ทำให้อูนั้นโกรธใหญ่เป็นอย่างมาก เขาจึงตัดสินใจที่จะตามหาพินัยกรรมมาให้ใหญ่ หรือว่าจะจัดการกับใหญ่ในทันที หลังจากที่มนมีนารู้เรื่องสร้อยข้อมือของเนตร เธอจึงนัดเจอกับเนตรข้างนอก และพยายามคาดคั้นเกี่ยวกับเรื่องที่เนตรเป็นแม่ของเธอ แต่เนตรก็บอกเธอว่าเธอไม่ใช่แม่ของมนมีนา และเนตรกำลังจะลุกหนีไป มนมีนาได้กำข้อมือของเนตรไว้ ซึ่งเนตรก็บอกว่าแม่แท้ๆของมนมีนาได้ตายไปแล้ว มนมีนาบอกว่าจะเป็นอย่างนั้นได้อย่างไร ในเมื่อเนตรคือแม่ของเธอ และเนตรก็สะบัดมือของมนมีนาออก และต่อไปนี้ไม่ต้องมายุ่งกับชีวิตของฉันอีก แล้วเนตรก็เดินหนีมนมีนาไป ซึ่งมนมีนาก็พยายามตามเนตรไป จนไปชนเด็กคนหนึ่ง แล้วเธอก็เหยียบชายกระโปรงตัวเอง และในขณะนั้นมีผู้ชายหน้าตาดีคนหนึ่งเข้ามาช่วยเธอไว้ เขาชื่อว่าดีแลน ดีแลนเป็นลูกชายของเจ้าสัวหวัง และเขาต้องการเข้ามาสนิทกับมนมีนา เพราะสาเหตุอะไรบางอย่าง ในส่วนของเจ้าสัวหวังเป็นประมุขของตระกูลคู่แข่ง เป็นศัตรูที่น่ากลัวของเขมรสิริ พร้อมที่จะเปิดศึกทางธุรกิจอย่างเต็มตัว ดีแลนต้องการเข้ามาเป็นคู่แข่งกับใหญ่ ทั้งในเรื่องธุรกิจและความรัก ในขณะที่ใหญ่วางแผนใช้มนมีนานำอดีตของเธอมาเชื่อมโยงกับตระกูล และเป็นเบี้ยในเกมชิงพินัยกรรม โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าความใกล้ชิดกลับกลายเป็นความรัก ยากที่จะถอนตัว เมื่อความจริงถูกเปิดเผยความสัมพันธ์ที่เคยหวานกลับกลายเป็นความผิดหวัง เมื่อตัวของใหญ่เองตกอยู่ในสถานการณ์วิกฤต จากพวกของเจ้าสัวหวังและศัตรูอย่างดีแลนไม่เพียงเท่านั้นการแย่งชิงสมบัติในตระกูลเริ่มเข้มข้นขึ้น จากคนที่ไม่เคยหวังตำแหน่งประธานอย่างปราโมทก็ถูกนวลจันทร์ภรรยาของเขาปั่นหัวทำให้ปราโมทเปลี่ยนเป็นคนละคน รวมถึงเรื่องที่เขาถูกยกเลิกโครงการสร้างโรงพยาบาล ทำให้ปราโมทฮึดสู้ชิงตำแหน่งประธาน ส่วนเล็กผู้ชายที่ถูกแม่ชี้นำมาโดยตลอด เขากลับได้เจอหญิงสาวที่ชื่อว่าอลิสา ที่ได้เข้ามาเปลี่ยนหัวใจของเขาให้กระชุ่มกระชวยกลายเป็นความรักทำให้เล็กนั้นค่อยๆลืมเรื่องที่เขาช่วงชิงบัลลังก์ตระกูลมาจากใหญ่ และหันมาใส่ใจเรื่องความรักแทน ท่ามกลางการทรยศหักหลังแย่งชิงอำนาจ อยู่ๆใหญ่ก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยโดยไม่มีใครรู้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น ติดตามรับชมสายรักสายเลือดได้ทางช่องสาม ทุกวันพุธพฤหัสเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องบันเทิงเริงใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ